เล่มนี้นะคะหลวงปู่ทวดจะมีลายมือของครูหน่อยนะเขียนอยู่นะอันนี้ลายมือครูอ้อเขียนอยู่ถ้าคุณซื้อเล่มนี้ไปก็ครูก็จะแถมลายมือให้ครูด้วยครูเขียนอะไรอ่ะตัดสินใจซื้อเพราะเจอเหตุการณ์ลี้ลับขณะเข้าค่ายลูกเสือม 3/1 อะไร สกุลตลาสกุณาหรือเปล่าอ๋อสุอะไรสักอย่างเป็นชื่อนี้นักเรียนนะคะระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2555 ที่ร้านอุบลสารอุบลนะคะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 55 เห็นไหมลงชื่อครูด้วยเนี่ยค่ะถ้าคุณซื้อเล่มนี้ไปก็จะมีปาฏิหาริย์คือครูไปเจอสิ่งลี้ลับบางอย่างตอนเข้าค่ายลูกเสืออะไรเงี้ยนะแล้วครูกลับมาไงครูก็อยากหาคำตอบป่ะแหมในสายวิจัยเนาะในสายของคนเป็นครูเนาะครูก็อ่านไงอ่ะคุณดูเล่มนี้ด้านหน้านะคะเล่มนี้ด้านหลังนะคะ ราคาเท่านี้นะคะครูซื้อได้ส่วนลดเท่านี้นะคะตอนครูซื้อแต่ขายไม่ใช่ราคานี้นะคะราคาจะเกินป้ายนะแต่นั่นคือบวกคุณค่าเข้าไปคุณต้องเข้าใจก่อนสภาพหน้าสภาพเล่มนะคะข้างในเป็นยังไงครูเล่าถึงเรื่องราวต่างๆนะคะก็คือครูจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้จะมีที่มาหนังสือทุกเล่มจะมีที่มาทั้งหมดครูบอกแล้วว่าชีวิตของครูครูจะอยู่มีเพื่อนมีพี่มีครอบครัวมีสามีมีภรรยามีอะไรต่างๆทั้งหมดมีญาติก็คือเป็นหนังสืออาจารย์ก็คือหนังสือของครูนะคะหนังสือเป็นอาจารย์ของครูมหาวิทยาลัยก็คือหนังสือเป็นมหาวิทยาลัยของครูครูอยากรู้อะไรครูจะซื้อหนังสือมาอ่านแปลว่าวันนี้ถ้าคุณอยากรู้เรื่องอะไรต่างๆมันมีคำถามอะทำไมมันจะมี2ทาง1ทำวิจัยอันที่2คือซื้อหนังสือมาอ่านคุณอยากรู้เรื่องอะไรซื้อหนังสือมาอ่านทีนี้ตอนที่ครูเข้าค่ายตอนที่ครูเขียนหนังสือตรงนี้ไว้เนาะที่มามันจะมีแบบนี้อันนี้ไม่ใช่เพิ่งมาเขียนนะคะเขียนตั้งแต่ปี55นู่นนี่แหละค่ะเวลาเกิดอะไรขึ้นนะครูจะบันทึกแบบนี้ไว้ตลอดนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นหนังสือเป็นเล่มเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กเวลาเกิดอะไรก็เขียนเขียนเขียนนะคะแล้วเราก็มาอ่านเราก็จะรู้เราจะทำอะไรก็ดีท่านก็เขียนไว้อย่างนี้เราจะทำอะไรก็ดีจงทำด้วยความสงบอย่าทำด้วยอารมณ์แห่งความร้อนเพราะการทำด้วยอารมณ์แห่งความร้อนนั่นแหละมันจะพาไปสู่ทางหายนะเมื่อเราเกิดอารมณ์ร้อนเราจะทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงอย่าทำนั่งให้จิตใจสบายก่อนเมื่อจิตใจสบายแล้วปัญญาก็เกิดเมื่อเกิดปัญญาแล้วจะทำสิ่งนั้นไปได้โดยสะดวกเห็นปะเนี่ยแค่คำสั้นๆคุณดูนะอันนี้คือเปลี่ยนชีวิตครูเลยนะคุณตอนที่ครูซื้อตอนที่ครูตัดสินใจซื้อเมื่อปี55เนี่ยครูอ่านแค่ข้างหลังเนี่ยครูจับเลยแล้วก็ซื้อเลยเพราะอะไรมันจะมีคำถามแล้วครูจะเชื่อแค่ตัวเองครูจะไม่เชื่อคนอื่นแล้วถ้าถามคนอื่นก็ถามแหละแต่เขาจะพูดพูดมาครูก็จะมากองกองกองก่อนยังไม่เชื่อทันทีครูก็มาอ่านหนังสือเล่มนี้นั่นแหละค่ะเล่มนี้นะคะดีมากๆเลยเล่มบางๆแต่เปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยเอาแค่ข้างหลังแค่นี้พอเปลี่ยนชีวิตครูมาแล้วคุณกดสั่งซื้อได้เลยถ้าคุณต้องการเปลี่ยนชีวิตวันนี้กดซื้อที่ตะกร้าค่ะจะเปลี่ยนชีวิตเหมือนครูอ้อเช่นเดียวกัน